อัษฎาวุธทนไม่ไหวโผล่เมนหลังอู๋นวพลชี้แจงไม่ใช่ดาราติดหนี้2 ปีไม่จ่าย จากกรณีที่ทางด้านผู้กำกับชื่อดัง แก๊ปเปอร์วรฤทธิ์นินกลม ได้ออกมาโพสต์ข้อความแฉดาราดังติดหนี้เป็นล้าน แต่กลับใช้ชีวิตหรูหราติดแบรนด์เนม โดยได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วรฤทธิ์นินกลมเอาไว้ว่า แฮชแท็กกราบเรียนนักแสดงท่านหนึ่ง ติดหนี้ผมเป็นล้านไม่รับผิดชอบใดๆ ทิ้งภาระไว้ให้ผมและผู้ใหญ่ฝั่งผมรับผิดชอบ ตีหน้ามือหน้าเฉย ดราม่าพร้อมทุกเวลาถ้าต้องการเอาตัวรอด สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แฟนคลับรัก แฟนคลับสงสารบ้านหลังใหญ่โต มีรถหรูใช้แบรนด์เนมรสนิยมดีมีเทศ แฮชแท็กแต่กลับไม่ใช้หนี้สินปีใหม่ปีนี้ ผมไม่ปล่อยผ่านนะครับ อย่ามองว่าผมแรงเลย เพราะถ้าเป็นคุณเงินเป็นล้านคุณก็คงไม่นิ่งเฉย จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว2 ปี ในเวลาต่อมาทางด้านนักแสดงชื่อดัง อู๋นวพลรีบชี้แจงหลังมีภาพเงาคล้ายผู้กำกับแฉติดหนี้ โดยทางด้านอู๋ นวพลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เดี๋ยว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 ไม่ใช่ผมนะครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านแต่เงามันเหมือนผมมากจริงๆ เกิดมาผมไม่เคยติดเงินหรือเป็นหนี้ใคร นอกจากภรรยาสุดที่รักของผมครับ แฮชแท็กผมมีแต่ลูกนี้ครับ ซึ่งงานนี้มีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านรุ่นใหญ่ในวงการ อัษฎาวุธเหลืองสุนทรทนไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าใครหนอช่างทำอู๋